แต่ขออนุญาตเขมวก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราอยู่กับคนไข้นะคะเพิ่งฉีดฟิลเลอร์เสร็จทันทีนะคะเดี๋ยวเรารอเพื่อนๆสมาชิกเข้ามาดูก่อนแล้วก็สำหรับสมาชิกที่ติดตามย้อนหลังนะคะในเคสนี้นะคะคนไข้แนะนำตัวเองเบื้องต้นก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกิ๊กนะคะ อายุ 42 ย่าง 43 แล้วค่ะ มาจากพัทยาเลยค่ะ
ค่ะวันนี้ขับรถไกลมาจากพัทยาเลยนะคะ
ใช่มาที่นี่โดยเฉพาะ
ค่ะผ่านมาเป็นร้อยคลินิกแล้วนะคะไม่แวะที่ไหนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ โดนดึงไปหลายที่ แต่ว่าไม่เคยคิดจะทำเลยฟิลเลอร์
วันนี้เป็นการจัดฟิลเลอร์ที่เรียกว่าจัดเต็มทั่วหน้าตอนแรกกลัวไหมคะ
กลัวมากค่ะ เพราะว่าเคยฉีดที่อื่นมาค่ะ แล้วก็ อ๋อก็เคยฉีดที่อื่นมาค่ะ แล้วก็ มันเป็นก้อนอะไรเงี้ย ก็เลยแบบหลังจากนั้นไม่กล้าฉีดอีกเลย ไม่ว่าจะเป็นคลินิกที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็ดึงไปหลายที่
หลายๆคนเจอปัญหานะคะก็คือที่พี่เคยเจอก็คือก้อนฟิลเลอร์อยู่ใต้ตา
ใช่
ใช่ไหมคะพอเวลาฉีดไปแล้วเวลายิ้มมันจะเห็นเลยเป็นลำถูกไหมคะ
จะเป็นอยู่ตรงเนี้ยค่ะ ก้อนตรงเนี้ย
ใช่วันนี้มีไหมคะดูในกล้องนี่ไม่มีเลยใช่
ไม่มีแล้ว ใช่
เป็นแก้มสวยงาม
ตอนนี้อาจจะยัง
เยอะหน่อยนะ
บวมนิดนึง <laughs> เพราะจัดเต็มทั้งนั้น
วันนี้เราในเคสของคนไข้นะคะเราจัดเต็มเลยเป็นโมนาที่เขาเรียกว่าปรับแต่งโครงสร้างใบหน้าด้วยการใช้ฟิลเลอร์นะคะในเคสของคนไข้เนี่ยต้องเล่าให้เพื่อนๆทางบ้านฟังก่อนว่าทำไมถึงเลือกมาอทิตาคลินิกก่อน
ค่ะ ตอนแรกนี่คือมีเพื่อนอยู่คนนึงอะค่ะ นางชอบแบบเสริมสวยจิ้มนั่นจิ้มนี่อะไรเงี้ย แล้วนางก็จะแบบดูนางเลือกหลายคลินิกเลยค่ะ กว่าที่จะแบบเจออะไรเงี้ยค่ะ แล้วพอมานางมาที่นี่ เราก็แบบอยากร้อยไหมที่ไหนดี นางก็บอกที่นี่เลยค่ะ ที่นี่เลย ดีอะไรเงี้ย <laughs> ก็เลยแบบโอเค อีกวันมาเลย แล้วพอ
พอมาแล้วเป็นไงบ้าง
ร้อยไหมไป2เส้น คือเส้นใหญ่เส้นหนึ่งแล้วก็เส้นตรงนี้เส้นหนึ่งก็แบบกลับไปคือ feedback ดีค่ะ ก็เลยแบบว่าอ่ะถึงเวลา
วันนี้ก็เลยมาต่อ
จึงเห็นแบบว่าตรงนี้มันตอบๆอะค่ะ ก็เลยแบบว่า โอเค ตัดสินใจให้หมอนุ่นแปลงโฉมให้อีกรอบนึง
<laughs> วันนี้ที่มาก็คนไข้ต้องการฉีดฟิลเลอร์นี่ค่ะโชว์เลยค่ะบริเวณขมับ
ตรง ขมับ แต่แรกคือตั้ง่ใจจะขมับอย่างเดียวค่ะ
ใช
มาถึงหมอบอกไม่ได้ค่ะ ต้องตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้น
มันยังไม่สวย ใช่
ไม่เอาได้ไหมหมอก็ว่า <laughs> ไม่เอาตรงนี้ได้ไหมคะ กลัวแบบ
กลัวไม่สวย
มันจะแบบไม่ธรรมชาติ แล้วก็ คนเขาถามไปทำอะไรมา ทำทำไม อะไรเงี้ย อยู่หน้าดีๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
แต่ว่าพอทำเสร็จส่องกระจก
รีวิวเลยค่ะ
สวยหมด คิดถูกค่ะหมอ
เล่า feeling ตอนที่เห็นกระจกแล้วแบบสวยค่ะ
ได้หมอคิดถูก <laughs> เดี๋ยวรีบกลับไปทำงานปั๊มเงินมาทำใหม่ปีหน้า
เห็นไหมคะว่าพอหลังจากที่ทำเสร็จอะค่ะหน้ามันจะเป็นธรรมชาติขึ้นเพราะว่าในคนไข้พออายุเริ่มเข้าเลข4แต่ละคนนะคะในแต่ละช่วงอายุแต่ละช่วงเวลาเนี่ยจะมีการเขาเรียกว่าสึกหรอลงไปของผิวหนังคอลลาเจนและกระดูกแตกต่างกันตามช่วงอายุทีเนี้ยในหมอที่ไม่มีประสบการณ์ดูแลในคนไข้ที่เริ่มมีอายุเลขหลัก4หรือหลัก5เนี่ยก็อาจจะไม่ทราบในเรื่องของการเขาเรียกว่า reconstruction ใบหน้าหรือว่าการจัดโครงสร้างหน้าขึ้นมาใหม่หรือว่าการแก้ไขตามจุดที่มันจำเป็นจริงๆซึ่งหมอได้ให้คำแนะนำคนไข้และดีที่คนไข้เชื่อใจหมอ สวยเลยไหมคะ
ตอนแรกแบบสวยชอบค่ะตอนแรกแบบคางคือเราแบบเราไม่เคยคิดที่จะกล้าทำอะค่ะ คิดไปหมอคือแนะนำให้ทำคางด้วยแล้วบอก
ใช่เดี๋ยวชี้ให้เพื่อนๆทางบ้านดูกันว่าฉีดตรงไหนไปแล้วบ้าง
หมอ ไม่ทำได้ไหมหมอ <laughs> กลัวกลัวแบบว่าทำแล้วแบบมันจะไม่ดีหมอบอกไม่ได้ค่ะต้องทำเอา
เดี๋ยวมันไม่สวย เดี๋ยวเราชี้ให้เพื่อนๆทางบ้านดูดีกว่าว่าในความสวยเบื้องหลังเนี่ยเรามีทำตรงไหนบ้างไหมคะ ในเคสของคนไข้นะคะเราจะมีฉีดตรงช่วงบริเวณขมับหางคิ้วเบ้าตา เห็นไหมคะ
ถ้ามีคนใกล้เขาบอกใต้ตาหรือรอยเยอะฉีดโบไม่ได้
แนะนำตัวไหนดีใช่ไหมคะเรามีผลิตภัณฑ์ฟิลเลอร์โมเลกุลเล็กที่ฉีดใต้ตาค่ะมีเหมือนที่พี่เขาฉีดไปแล้วคนไข้เป็นพี่หมอนะนี่เราก็ฉีดใต้ตาไปแล้วค่ะใต้ตาก็จะเต็มขึ้นแล้วมันไม่เป็นก้อนลองยิ้มให้เพื่อนๆทางบ้านดูอะค่ะเห็นไหมคะมันก็สวยแล้วก็จะมีตัวแก้มส้มนิดนึงซึ่งมันจะช่วยเรื่องยกหน้าเขาเรียกว่าเป็น mid face lift แต่ว่าวันนี้หน้าจะยังดู
บวมอยู่
บวมๆนิดนึงเพราะว่าเรามีฉีดตัว skin booster เสริมไปด้วยนะคะแล้วก็มียาชาด้วย แล้วก็มีการฉีดยกบริเวณช่วงร่องแก้มแล้วก็ยกมุมปากแล้วก็เติมเต็มช่วงร่องน้ำหมากจัดแนว jawline ฉีดฟิลเลอร์เสริมคาง แล้วก็หลักๆเลยก็คือช่วงขมับของคนไข้ทำให้หน้าของคนไข้เนี่ยสวยละมุนแล้วก็เข้ารูปขึ้นนะคะฟิลเลอร์ใต้ตานะคะมีโปรโมชั่น
ครับ
9,999 บาทค่ะแล้วก็มีตัวของแถมในโปรโมชั่นให้กับสมาชิกด้วยนะคะอีก6รายการนะคะก็จะมีดูให้ดูชัดๆเลยสวยเลยนะคะ
ขมับตอบหายไปแล้ว
ขมับไม่ตอบและที่สำคัญไม่โหนกนูนออกมากันเป็นหัวใหญ่เห็นไหมคะแล้วก็หันด้านข้างให้เพื่อนๆทางบ้านดูก็จะเป็นแนว jawline สวยด้วยการใช้ฟิลเลอร์มุมปากก็จะไม่ตกเราจะไม่มีร่องน้ำหมากเห็นไหมคะในเวลาที่เราจะจัดเรียงโครงสร้างหน้าค่ะขอให้คนไข้เชื่อใจหมอเพราะหมอเรียนด้านนี้มาโดยตรง คนไข้ต้องเข้าใจประสบการณ์ก่อนหมอนอกจากจะเรียนแล้วนะคะหมอยังมีเขาเรียกว่าความประสบการณ์แล้วก็ความถนัดในเรื่องของการดูแลคนไข้ วัย40แน่นอน
ข้างหน้าวันนี้กี่ซีซี
หลายซีซีเลยค่ะพี่ตุ๊กติ๊กวันนี้เรารีวิวแบบว่า full option จัดเต็มของคนไข้ที่ฉีดหลายๆซีซีนะคะในเคสนี้จะมีขมับข้างละ1ซีซีแล้วนะคะแล้วก็มีใต้ตามียกหน้าแก้ม mid face เสร็จแล้วแล้วมีร่องแก้มด้วยแล้วก็มียกมุมปากด้วยแล้วก็มี คางด้วย
นิดนึง
นิดหนึ่งเราใช้ฟิลเลอร์นะคะที่เป็นตัวจูวิเดิมค่ะเนื้อนิ่มฉีดใต้ตา1ซีซีที่บอก 10,000 บาทนะคะแล้วก็เราจะมีตัวฟิลเลอร์นิวลามิสค่ะตัวนิวลามิส volume เดี๋ยวเรามาให้ดูค่ะ เป็นตัวนี้นะคะเราใช้ตัวนี้จัดโครงสร้างหน้าได้นะคะสวยแบบนางเอกเกาหลีเลยนะคะเราไม่ต้องบินไปเกาหลีค่ะพี่เรามาฉีดเมืองไทยได้
เรามาเกาคุณหมอนุ่นแทน
ใช่เรามาเกาที่หมอนุ่นแทนนะคะนี่เราจะสวยเหมือนคนนี้แต่เรายกโบชัวมาให้ดูพี่นี่
คนไหนเอา ใช่คนเกาหลี
เราจะสวยแบบนี้แทนนะคะ
ตอนแรกๆมุมปากจะตกเนาะ
ใช่ช่วงแรกก็คือ
ตอนนี้ ยกแล้ว
มุมปากคนไข้ตกคนไข้บอกว่าตอนแรกคนไข้ก็กลัวมากกลัวว่าถ้าหมอถ้าพี่ทำแล้วหน้าเดิมพี่สวยอยู่แล้วเพื่อนพี่จะทักว่าพี่แปลกหรือเปล่าหมอบอกว่าพี่ไม่แปลกค่ะพี่จะสวยพี่เชื่อหมอนะคะพี่เชื่อหมอขอให้เชื่อพอเดี๋ยวหมอฉีดออกมาสวยเลย
อันนี้คือ ให้ใจกับหมอไปเลย
ใช่ต้องให้แน่นอนนะคะเพราะว่าอุตส่าห์มาจากพัทยา
ตอนแรกคือหมอจัดค่ะ
วิ่งผ่านคลินิกมาเป็นร้อยนะคะไม่แวะคลินิกไหนเลย
ตรงมาที่นี่
ตรงมาที่นี่นะคะวิ่งมาถึงปิ่นเกล้านะคะเพื่อมาเจอหมอนุ่นโดยเฉพาะนะคะก็มาไม่ผิดหวังอยู่แล้วนะคะวันนี้เราโดนไปกี่ซีซีเยอะมากเดี๋ยวขอไปดูแป๊บนึง
นับไม่ถ้วน
นับไม่ถ้วน จึงนับไม่ถ้วนของเรายังน้อยกว่าคลินิกอื่นค่ะ ก็ปกติเนี่ยตามโปรโตคอลฟิลเลอร์เขาจะให้ฉีดกันที20หลอดแต่วันนี้เราเบาๆค่ะ
คือคุณหมอจะไม่แบบว่ามันจะไม่อัดแต่ของแพงให้อะค่ะ
5 6 7 8ใช่
คุณหมอจะแบบว่าอัดตรงนี้อัดเท่านี้พอตรงนี้เท่านั้นพอจะได้ประหยัดงบเราด้วยอะไร
วันนี้ทั้งหมดแค่8ซีซีเป็นเมกา1ซีซีที่เหลือเป็นเกาหลีหมดเลยจะเห็นว่าเราเป็นเกาหลีได้นะคะเป็นสาวเกาหลีได้สวยเหมือนกันเห็นไหมคะแล้วก็ราคาประหยัดเห็นไหมคะว่าเนี่ยเราใช้8ซีซีนะคะทั้งหมดแต่ว่ามันจะมีเป็นเกาหลี7ซีซีแล้วก็เป็นเมกาแค่1ซีซีเหตุผลที่ต้องใช้ใต้ตาเป็นของอเมริกาเพราะว่า1มันเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้าง sensitive แล้วก็บอบบางมากแล้วประวัติคนไข้คือเคยฉีดมาแล้วมันมีก้อน มันก็มีโอกาสที่ใส่เกาหลีไปแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นก้อนลดความเสี่ยงตัดปัญหาเพิ่มเงินนิดเดียว ต่างกันแค่นิดเดียวเองแล้วพอฉีดหลายๆหลอดหมอลดราคาให้อีกนะคะในเคสของคนไข้พอฉีดหลายๆซีซีหมอก็มีส่วนลดอย่างเยอะลดไปกี่พันนะ ลดก็แถม ลดรวมกันเป็นหมื่น
เกาหลีอยู่ได้กี่เดือนค่ะ
เกาหลีอยู่ได้ประมาณเกือบปีจ้ะโดยทั่วๆไปนะคะฟิลเลอร์เกาหลีเนี่ยอยู่ได้8เดือนถึง12เดือนอยู่แล้วนะคะแล้วพอเราฉีดไปสวยแล้วเราไม่ต้องไปฉีดอะไรเพิ่มอยู่เฉยๆเลยค่ะมันจะสวยธรรมชาติของมันไปเองแล้วก็ถ้ามัน drop ลงมามันก็ drop ในเวอร์ชั่นธรรมชาติทั้งหมดเนี่ยมันจะมีเขาเรียกเป็นแต่ความธรรมชาติล้วนๆเห็นไหมคะว่าฉีดเสร็จไม่มีรอยเขียวช้ำด้วยนี่คือเพิ่งลุกจากเตียงเมื่อกี้เลยนะคะพอลุกเสร็จสวยค่ะเลยขอรีวิวพอรีวิวเสร็จแถมเพิ่ม
มีคุณหมอมีรีจูรันด้วยค่ะเท่าไหร่นะคะ
เรามีรีจูรันด้วยค่ะเรามีรีจูรัน cc หนึ่ง 5,000 บาท2 cc แค่10,000เดียวแล้วก็สำหรับสมาชิกที่ดูไลฟ์สดเรามีฟรีชาแนลให้เพิ่มด้วยค่ะอีก2เข็ม ใจดีเวอร์นะคะ ใจดีเวอร์
คุณหมอลดแลกแจกแถม
แล้วก็ถ้าคนไข้ที่มาฉีดแล้วชอบนะคะลุกขึ้นมาให้หมอรีวิวเรามีของแถมเพิ่มให้ด้วยนะคะเกาหลีเราก็ฉีดสวยแล้วก็คนไข้เนี่ยอย่างคุณตุ๊กติ๊กเนี่ยลองดูก่อนว่าในหนึ่งหน้าเนี่ยจะต้องใช้ประมาณกี่ซีซีโดยทั่วๆไปเนี่ยเราจะฉีดแล้วก็ค่อยๆดูเริ่มต้นหมอประเมินคนไข้ฉีดแค่1 2ก่อนนะคะแล้วก็ประมาณว่า3 4 5ประมาณนี้เบื้องต้นก่อนอันนี้คือเบื้องต้นของเราพอเราใช้5 cc 5จุดหลักของเราแล้วเนี่ยมันฉีดขึ้นโครงสร้างหน้าพอมันเริ่มเห็นความสวยงามและเรา <laughs> พอมันเริ่มเห็นความสวยงาม
<laughs> ตอนแรกเอาแค่นั้นจริงแล้วพอแบบว่าหมอเหลือตรงนี้ <laughs> เอาอีก <laughs> ตรงนี้ตรงนี้
คนไข้บอกว่าพอส่องกระจกปุ๊บหมอ
ไม่ได้
ทำไมตรงนี้มันยังไม่สวยทุกจุดที่หมอฉีดคือสวยหมดเลยตึงเปี้ยสวยเลยเหลือจุดที่ยังไม่ทำค่ะคนไข้อันนี้คือเรายังไม่ได้แนะนำเลยแต่เริ่ม คนไข้ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเพิ่มได้อันนี้เราเพิ่มแค่ใช้แค่2 cc เองนะคะใช้ข้างละครึ่ง cc ค่ะใช้ข้างละครึ่ง cc
เขาจ่ายกับคุณหมอนุ่มไป10แล้วค่ะ
<laughs> เพื่อนมาแล้ว
ไลฟ์สดไลฟ์สดกับคุณหมอ
เพื่อนสวยไปแล้วค่ะ
เพื่อนที่ ไลฟ์สดไลฟ์สดเสร็จแล้ว
สวยแล้วกำลังไลฟ์สดอยู่
มาค่ะ
มาไลฟ์ด้วยกันไหมคะ นี่เพื่อนพี่เขาก็ทำกับหมอนะคะสวยไปแล้วแล้วก็พาเพื่อนมาสวยเพิ่ม พี่ตุ๊กติ๊กบอกว่าพี่ก็จ่ายกับหมอไป 10 cc แล้วค่ะสวยมากเหมือนกันพี่ต้องมาต่อรีจูรันแล้วค่ะพี่เห็นไหมคะว่าถ้าเราเล่นกันหลายๆ
ได้ไหม
cc ยังไงก็สวยนะคะแล้วก็ เรามีราคาพิเศษให้
ยังบวมอยู่นิดนึง
นี่เพื่อนมายืนลุ้นอยู่ข้างหลังแล้วนะหลังเวทีกองประกวดค่ะเราจะไปประกวดมิสแกรนด์นะคะ
ใช่ค่ะ
ชาแนลกับ Rejuran อันไหนมันยังไงคุณหมอ
ไม่มันจะต้องใช้คู่กันตัวรีจูรันนะคะจะเป็นตัว PDN ปกติเนี่ยเราจะใช้ฉีดคู่กับตัว Chanel เพราะตัว Chanel จะเป็นกลุ่ม meso ที่เขาเรียกว่ามันใช้กลุ่ม meso ก็คือกลุ่มของตัวที่ช่วยเรื่องผิวเติมความชุ่มชื้นความขาวใสปรับผิวแข็งแรงแต่ตัวมันไม่ใช่ PDN ตัว PDN เนี่ยจะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ดีกว่าถ่ายรูปใช่ไหม ตัว
สวยอ่ะ
โอเคเนาะ
PDN นะคะ
หน้าแบบ
มันจะเน้นนี่เพื่อนเขามานั่งชมกันอยู่นะคะ
ตอนแรกพี่เมย์นี่แหละเพื่อนนี่แหละค่ะบอกว่า เอาทำทำไมแค่ขมับพอแล้วเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป เราก็แบบคุณหมอไม่เอาได้ไหมไม่ได้ค่ะเอาไว้
สู้
สู้
สู้ไว้สวยไหม
ไม่ผิดหวังเลย
<laughs> เพราะว่าหมอเองก็40เหมือนกันกับหมอ41
อ๋อปิด
ฉีดทุกจุดแบบนี้เลย <laughs> ไม่อยากจะขำ
สวยหน้าแบบดูฉ่ำ
ละมุน
ฉ่ำวาวสวยไหมคะ สวยเวอร์
หน้าละมุนเลย
มานั่งเลยมานั่งคู่เพื่อนเลยมาเลยมานั่งคู่เพื่อนเลยนั่งชมหมอเลย
นะ มานั่งด้วยกันเลย ไหน อันนี้ก็ ร้อยไหมไปกี่เส้นแล้วคะ
นี่ต้องนั่งชมหมอเลยค่ะ
คนนี้ร้อยไหมไปกี่เส้นแล้วคะ
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะ
อันนี้
คนนี้ก็
คนนี้ไม่คนนี้49
โอ้โห
49
หน้ามา30กว่าเพื่อนๆช็อกไหมคะ
ก็ทำ ร้อยไหมสองเส้นค่ะฟ็อกซี่
เห็นไหมคะ
แล้วอยากจะมาเติมอีกเนี่ย
เห็นไหมคะ
ชอบอ่ะไม่เจ็บเลย
เพื่อนๆทางบ้านดู นี่49 โกหก
49
เขาเรียกว่า
ชัดๆ
แล้ว
partner in crime ค่ะพากันมาเสียตังค์
ชวนกันมาเพราะไว้ใจคุณหมอเป็นอาจารย์หมอเนาะก็เลยแบบที่นี่แหละ
ใช่
คุณหมอน่ารัก
เล่าบรรยากาศเล่าความรู้สึกให้เพื่อนๆทางบ้านฟังหน่อยค่ะเหตุผลทำไมถึงเลือกมาอทิตาคลินิก
ก็ เป็นคนชอบทำความงามอยู่แล้วเพราะด้วยอายุด้วยวัยแล้วด้วยแล้วก็หาข้อมูลหลายๆที่เนาะที่นู่นที่นี่ที่นั่นเรื่องราคาเรื่องอะไรหลายอย่างคือเราดูเช็คหมดหลายๆที่แต่ว่า ดูที่เนี่ยแล้วดูแบบว่าดูรีวิวดูอะไรอะไรเงี้ยรู้สึกที่นี่โอเคนะและอยากเป็นคุณหมออาจารย์หมอทำเองด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็จะเน้นเรื่องกรอบหน้าโครงหน้าคนอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามั่นใจที่นี่แล้วก็ทำเมื่อก่อนก็กลัวนะคะเรื่องร้อยไหมเจ็บมากทำที่อื่นนี่คือจะแบบ กลัวทำที่นี่ไม่เจ็บเลย ไม่เจ็บเลยขึ้นแบบขึ้นเขียงได้เลย5 นาทีก็เสร็จกลับบ้านได้เลย
โชว์กรอบหน้าหน่อยค่ะนี่เราร้อยกันไปไม่มีบวมช้ำเขียวกรอบสวยมาก
นี่นะคะ ไม่มีเขียวไม่มีช้ำ
อันนี้คืออายุ 49ไม่มีคำว่าหย่อนเลยนะคะตึงเปีย
เนี่ยไม่มีเลยเห็นปะ
นี่ค่ะด้วยความที่เขาศึกษามาทุกอย่างเราก็ไม่ต้องศึกษาแล้ว
จู
รอเพื่อนอย่างเดียว
เราลอกกันบ้านได้อันนี้คือเราลอกกันบ้านได้
ใช่ชอบที่นี่มากเพราะว่าจะพักที่เนี่ยแหละยาวยาวเลย
ตึงมาก นี่นะคะบอกเพื่อนๆทางบ้านว่านี่ก็เจ้าแม่เหมือนกันนะคะนี่คือเจ้าแม่ในวงการ
ยาวเลย อันนี้อยู่มาเลเซียนะคะ
ทำทุกอาทิตย์
อยู่มาเลเซีย่มาถึงนี่มาอทิตาคลินิก
ใช ทำทุกอาทิตย์เลย ทำทุกอาทิตย์เลยฝากคุณหมอดูแลผิวแบบอย่างที่เดียวเลย
ตกใจเหมือนกันนะคะ49นึกว่า30กว่านึกว่ารุ่นเดียวกัน
ไม่เคยบอกหมอเนาะ
แต่คน
ไม่เคยบอก
แต่คนนี้เขาเป็นแบบว่าแนว หาแบบว่าให้ความสวยให้ตัวเองอยู่แล้ว
ใช่
ก็คือถ้าเลือกที่นี่ก็แสดงว่าเรามั่นใจแล้ว
ถูกแสดงว่าเพื่อนๆทุกคนมั่นใจได้ใช่ไหมคะต้องถามเจ๊เจ๊เป็นกูรู
ใช่ มั่นใจแล้วเพราะ ดูหลายที่มากหลายที่จริงๆก่อนจะศึกษามาแต่ก็คือมาที่นี่แหละค่ะและอีกอย่างมันก็ใกล้บ้านด้วย ใกล้ๆบ้านตรงนี้เองขับรถมา10 นาทีก็สวยแล้ว
ส่วนเพื่อนก็พัทยาแค่หน้าปากซอย
มาจากพัทยา
นิดเดียวเอง
พัทยาแค่หน้าปากซอยค่ะ
แค่หมอบอกว่าคิดถึง
แค่บอกว่าคิดถึงมาเลย
ก็มาเลย มาเลยใช่ไหม
นี่อยากให้โชว์เพื่อนๆดูแบบสวยเวอร์
พี่เคยร้อยไปกี่เส้นแล้วนะ
และให้ดูเรื่องผิว
ข้างละสองอันนั้น
อันนี้ก็สองเหมือนกัน
มาทำปิโก้ด้วยค่ะ
นี่แค่ข้างละสองคืออยู่เลยจะแตกต่างจากที่อื่นไหมคะอยากพูดให้เพื่อนๆทางบ้านฟังไหมคะบางคนเขาไปร้อยกันมา6เส้นค่ะต่อข้างไม่มีคำว่ายกแถมเจ็บและบวมมากของเราเป็นยังไงบ้างใช้แค่2เส้นคืออยู่เลย
ใช่ใช่ อยู่เลย
อันนี้หมอเปิดซิมไม่เคยร้อยมาก่อน
ใช่มาปรึกษาว่ายังไงที่ไหนอะไรยังไงดีพอคือเขาก็ดูจากผลงานหน้าเราปุ๊บเขาเห็นปุ๊บก็โอเค
เป๊ะมาก
คือเราจะแนะนำว่าดูจากนี่ละกัน
แล้วจุดเด่นที่ได้คือผิวมันจะใสขึ้นให้ดูว่าไหมของเราเป็นผลิตภัณฑ์พรีเมียมให้ดูผิวกันค่ะความตึงของผิว
ใช่
texture ผิวแล้วก็ความกระชับ เป็นไงเพื่อนๆทางบ้านตะลึง
เพื่อนบอกว่าอยากมาทำกันโอ้ยมาทำที่นี่กันก็แนะนำกันมาก็ที่นี่แหละค่ะ
นี่นะคะ
เดี๋ยวอาจจะมีเพื่อนมาจากมาเลเซียตามไปอีก
เนี่ยมาอีกสองคนเนี่ยเพื่อนรออีกสองคนนะ
เอาเข้ามาเลย
มาพามาพาเหยื่อมีสองราย
มาอีกสองคนเนี่ยอยากสวย
พาเพื่อนมาเพิ่มนะคะอยากสวยค่ะฝากถึงเพื่อนๆทางบ้านหน่อยไหมคะว่าใครที่แบบกำลังดูรีวิวศึกษาอยู่
มาอีกสองคน
แนะนำไหมคะ
ก็ถ้าใครคิดว่าอยากจะทำเกี่ยวกับความงามเกี่ยวกับเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ไม่เจ็บไม่อะไรเลยราคารับได้ด้วยไม่แพงมากคือคุณหมอใจดีมากก็ที่นี่เลยค่ะ
ใช่ค่ะก็แบบว่า มันขอให้มั่นใจคุณหมอที่นี่ค่ะ
ใช่
แล้วจะไม่ผิดหวังสวยกลับบ้านแน่นอน
ค่ะ ขอบคุณเลยนะคะ
นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ก็ ลาเพื่อนๆทางบ้านกันวันนี้หมอมาแล้วนะคะก็เดี๋ยวเรามีตรวจคนไข้ต่อเราต้องไปตรวจพี่เพื่อนพี่เขาต่ออีก2 คน
สวัสดีค่ะ มาทำอีกไม่รู้จะทำอะไรถามคุณหมอทำอะไรได้บ้างในวันนี้
อันนี้คือสวยมากพอบอก49ปุ๊บหนูว่าพี่หยุดทำบ้างก็ได้ให้เพื่อนตามทันนิดนึง
ไม่ใครบอกใครนี่มาโป๊ะ
Sorry
มาโป๊ะกลางวงเลยเนี่ย
I'm sorry
ปกติจะแอปแบบ35
หนู ใช่30กว่าก็พอไหม
30 กว่าก็พอนี่ไม่ได้เตรียมอายุกันมาด้วย
ไม่ได้เตรียมไม่
เอาละ
ไม่คิดว่าจะไลฟ์สดขนาดนี้
ได้เตรียม อยากแบบว่าแบบ
เมื่อกี้กะว่า
นี่นะ
จะมาดูหน้าประตูเฉยๆว่าเป็นยังไงแบบเอามาไลฟ์มา
อยากโชว์ว่าพี่สวย
สวยสวยแบบว่าตึงสวยเลยอันนี้คือผลงานหมอเอง
นี่ก่อให้ฉันนะ
เห็นไหมคะว่าคนอายุ49ก็คืออาตีเป็นเลข5หน้าตึงได้ไม่ต้องมีรอยแผลเป็นแล้วก็ดูช่วงพวงโหนกแก้มมีลูกค้าชมบอกว่าเป็นร้อยแบบแนวสายฝอสวยเลย เห็นไหมคะเราจะจัดโครงสร้างหน้าให้เหมาะกับโครงสร้างเดิมแล้วก็เป็นไปในแบบที่คนไข้ชอบอันนี้เขาเป็นแนวแบบสวยเปรี้ยวเห็นไหมคะหน้าแบบเป๊ะมาก
ไม่มีใครเคยทายอายุได้เลยถูกได้เลย
เป๊ะตลอด
ไม่ได้เตรียม
ไม่ได้เตรียมกันไม่เป็นไร
ไม่ได้เตรียมกัน
เดี๋ยววันนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ